อ้าว ก่อนอื่นนะครับ อาจารย์จะ แนะนำตัว หลักสูตรก่อนนะครับ ในหลักสูตรเนี่ยของเราเนี่ยนะครับ ถ้าคุณเข้ามาในเว็บไซต์ของ มหาลัยนะครับ ก็ให้เลือกที่หลักสูตรนะครับ เลือก หลักสูตรของเรานะครับ ทีนี้พอเข้ามาแล้วนะครับ จะมี เขาเรียกว่ามคอ นะครับ2นะครับ อยู่2ส่วนนะครับ อันแรกก็คือมคอ2ในส่วนของหลักสูตรปรับปรุงปี56อันนี้ก็จะเป็นหลักสูตรเก่านะครับ ก็จะใช้ ตอนนี้รุ่นพี่ปี3ปี3 4ก็ยังใช้หลักสูตรตัวนี้อยู่นะครับ ซึ่งบางรายวิชารหัส จะรันไม่เหมือนกันนะครับ ส่วนของ คนที่เรียนอยู่ตอนนี้นะครับ ก็จะ ใช้ตั้งแต่ปี 1 กับปี 2 นะครับ ก็จะเป็นเล่มหลักสูตรปรับปรุง 2562 นะครับ ทีนี้ถ้าเกิดเราเลือกตรงนี้นะครับ คลิกเลือกตรงนี้นะครับ ก็จะเป็น เล่มหลักสูตรนะครับ ซึ่งผ่านการอนุมัติของทั้ง สภาวิชาชีพแล้วก็ ของ กระทรวงมาแล้วนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นเล่มที่สแตมป์ หลักสูตร ทีนี้ ในนี้นะครับ ในนี้ถ้าดาวน์โหลดมาแล้วนะครับ ก็อาจารย์จะมาดู ในหมวดของอะไรครับ หมวดของ หมวด3นะครับ หมวด3ในเรื่องของหลักสูตรนะครับ หน้าที่18นะครับ ให้เลื่อนมาตรงนี้นะครับ หน้าที่18นะครับ10 18 15 18โอเคนะครับ ในหลักสูตรเนี่ยของเราเนี่ย มีทั้งหมดมี145หน่วยกิตนะครับ145หน่วยกิตนะครับ ก็จะแบ่งเป็น หมวดศึกษาทั่วไปกับหมวดวิชาเฉพาะนะครับนะ อาจารย์จะมาโฟกัสที่วิชา Computer Programming เลยนะครับ ตัวอื่นอาจารย์ขอข้ามไปก่อนนะครับ ในวิชา Computer Programming เนี่ยนะครับ จะอยู่ในหมวดวิชาเฉพาะนะครับ ย่อยลงมาก็คือหมวดวิชาเฉพาะบังคับนะครับตัวนี้จะมีรวมทั้งหมดอยู่82หน่วยกิตนะ82หน่วยกิตนะครับ ทีนี้ ในเนี้ยนะครับก็จะแยกออกมาเป็นหลายๆวิชานะครับ หลายๆวิชา นะครับ หลายๆวิชานะครับ อยู่ไหนเอ่ยอาจารย์เนี่ย ดูนะครับเนี่ยวิชา อันนี้เป็นวิชาที่รวมแล้วนะครับ วิชา การเขียนโปรแกรมคอมพิวเตอร์นะครับกยศพหรือ KAED 224 นะครับ นี่เป็นรหัสใหม่รหัสเก่าก็จะคือวิชา KAED 204 นะครับนี่เป็นรหัสเก่านะครับ เดี๋ยวอาจารย์ขอสวิตช์กลับไปที่OneNote นิดนึงนะครับอาจารย์ จะอธิบายตัวนี้ให้เราได้ทราบตั้งแต่เบื้องต้นเลยนะครับ วิชา KAED 224 นะครับ Computer Programming การเขียนโปรแกรมคอมพิวเตอร์นะครับ เป็นวิชาเฉพาะบังคับนะครับ มีอะไรครับมี จำนวนหน่วยกิตนะครับ3นะครับ วงเล็บ2 3 5ตัวนี้คืออะไรนะครับ ตัวนี้คืออะไรนะครับตัวนี้ก็คือ3ตัวแรกนี่คือเป็นจำนวนหน่วยกิต หมายถึงว่าวิชานี้นะครับมีจำนวน3หน่วยกิตนะครับ3หน่วยกิตนะครับ แยกเป็นอะไรครับแยกเป็นปฏิบัติแล้วก็ บรรยายนะครับโดยที่บรรยายนะครับจะมีจำนวนชั่วโมง2ชั่วโมงนะครับจำนวน2ชั่วโมง แล้วก็ปฏิบัติการอีก3ชั่วโมงนะครับบรรยาย2ชั่วโมงปฏิบัติการ3ชั่วโมงนะครับแล้วก็ค้นคว้านะค้นคว้าจะเป็นค้นคว้าอิสระค้นคว้าด้วยตัวเองนะครับอีก5ชั่วโมง หมายถึงอะไรหมายถึงว่า ใน1สัปดาห์ใน1สัปดาห์นะครับตัวเลขในวงเล็บนี้คืออะไรครับใน1สัปดาห์เนี่ยนะครับเราจะต้องอะไรครับ จัดการเรียนการสอนให้ได้2ชั่วโมงบรรยายนะครับแล้วก็3ชั่วโมงปฏิบัติการนะครับส่วนนั้นคือจะเป็นการค้นคว้านี่ก็คือ จะเข้าจากอะไรครับการบ้านหรืองานที่อาจารย์ สายให้ทำนะครับจะอยู่ในนี้นะครับใน1สัปดาห์นะครับ อย่างดูวิชาอื่นนะครับดูวิชาอื่นอย่างเนี้ยนะครับวิชาอื่นเนี่ย หมายถึงอะไรครับหมายถึงว่าจำนวนหน่วยกิตเท่ากันคือ3หน่วยกิตนะครับก็จะมีอะไรครับบรรยาย3ชั่วโมง ใน1สัปดาห์นะบรรยาย3ชั่วโมงปฏิบัติไม่มีแล้วก็ค้นคว้าอีก6ชั่วโมงนะครับนี่แต่ละวิชาก็จะไม่เหมือนกันนะครับ โอเคนะวิชา Computer Programming ก็จะมีทั้งอะไรครับปฏิบัติแล้วก็บรรยายอยู่ที่นี้นะครับโอเคนะครับ ทีนี้จากนั้นนะครับเดี๋ยวอาจารย์จะ ข้ามไปดู สภาวิชาชีพหน่อยนะครับเพราะว่าวิชานี้จะเป็นวิชาที่เป็นหนึ่งในรายวิชาที่ สภาวิชาชีพ กำหนดให้จะต้องมีการสอบ ประมวลความรู้นะครับก่อนที่จะได้รับใบอนุญาตนะครับ โอเคนะครับ ทีนี้ไปดูที่ สภาวิชาชีพนิดนึงนะครับ สภา สภาวิศวกรนะครับสภาวิศวกรนะครับ โอเคนะครับสภาวิศวกรเข้าไปในสภาวิศวกรนะครับ โอเคนะครับ ทีนี้ในสภาวิศวกรนะก็จะมีนะครับก็จะมีบริการออนไลน์นะครับวิชา บริการออนไลน์นะครับ ในบริการออนไลน์เนี่ยก็จะมีอะไรครับ เมนูการทดสอบความรู้นะครับการทดสอบความรู้นะครับ พอเข้ามาแล้วนะครับ ก็จะมีอะไรครับก็จะมี ข้อสอบเห็นไหมครับข้อสอบทดสอบความรู้ระดับภาคีอยู่นะครับเห็นไหมครับ ด้านล่างตามจริงมันเปลี่ยนไปเปลี่ยนมานะครับอันนี้อาจารย์เพิ่งรู้ว่าอยู่นี่นะครับ ข้อสอบ ทดสอบความรู้ระดับภาคีนะครับระดับภาคีหมายถึงว่าเป็นระดับของวิศวกร พอจบใหม่นะครับ เราก็ต้องสอบ ระดับของ วิศวกรจะมีอยู่3ระดับนะครับนี้รู้ก่อนแปลว่าเป็นภาคีระดับเริ่มต้นนะครับ พอเข้ามาแล้วนะครับ ก็ให้เลือกเลยครับยอมรับเงื่อนไขนะครับตามจริงจะเป็นคลังข้อสอบที่เปิดเผยนะครับเปิดเผยนะครับไม่มีหลายวิชานะครับ ของเราก็เบื้องต้นเนี่ย ทุกสาขาวิชาชีพของสภาเนี่ยจะมีรายวิชาอยู่4รายวิชาซึ่งทุกสาขาวิชาต้องทดสอบหรือว่าต้องสอบใน4รายวิชานี้นะครับส่วนรายวิชาเฉพาะก็จะแยกตามแต่ละสาขาวิชาไปอย่างเช่น โอเคนะอย่างเป็นหมวดวิชาพื้นฐานนะครับอยู่ในหมวดวิชาพื้นฐาน Computer Programming นะครับ Engineering Material นะครับ Drawing นะครับแล้วก็ Mechanic ตัวนี้ก็จะเป็น4รายวิชานะครับ ส่วนสิ่งแวดล้อมล่ะสิ่งแวดล้อมก็จะมีวิชาอื่นที่เป็นวิชาเฉพาะนะครับ Water Supply Waste Water อะไรพวกไล่พวกนี้นะครับนี่คุณลองไปดูนะครับ ทีนี้อาจารย์จะมาโฟกัสตัว Computer Programming นะ Computer Programming นะครับลองดูนะครับคลิกเข้าไปที่ Computer Programming นะครับ โอเคเราแป๊บหนึ่งนะครับทีนี้จะมีชุดของข้อสอบหรือคลังของข้อสอบนะครับอยู่เยอะเลยนะครับ มีทั้งหมดเนี่ย ประมาณ 400 ข้อนะครับ399นะครับประมาณ400 ข้อนะครับ เยอะหมดเลยนะครับดังนั้นตัวนี้คุณ สามารถที่จะไปอ่านก่อนล่วงหน้าเลยนะครับว่า ชุด ข้อสอบเป็นยังไงนะครับสภาก็จะเลือกข้อสอบในนี้แหละนะครับไปออกข้อสอบนะครับก็แล้วแต่ว่าตอนนั้นจะคิดจะออกกี่ข้อหรือว่าคิดเป็นสัดส่วน เท่าไหร่นะครับนี้เดี๋ยวเราค่อยไปดูกันนะครับฉะนั้นอาจารย์ก็จะแนะนำ แหล่งของ ข้อสอบไว้ตรงนี้นะครับ ทีนี้ เราจะเห็นว่าในข้อสอบของสภาเนี่ยนะครับ ส่วนใหญ่เนี่ยจะไม่อิงกับภาษาคอมพิวเตอร์ที่ใช้เรียนนะครับ หรือว่า คือตามจริงแต่ละมหาลัยก็จะ สอนด้วย การเขียนหรือว่าภาษาที่แตกต่างกันนะครับดังนั้นตัวนี้ก็จะเป็นลักษณะของการออกข้อสอบเชิงของ concept มากกว่านะครับเชิงของ concept หรือว่าเชิงของกระบวนการคิดนะครับ ซึ่ง จะต้องมีลักษณะ กระบวนการคิดเป็นคอมพิวเตอร์นะครับ คอมพิวเตอร์มันทำงานยังไงก็เราก็ต้อง เรียนแล้วก็เพื่อไป สามารถที่จะ ใช้คอมพิวเตอร์เนี่ยมาใช้เขียนโปรแกรมได้ โดยที่เราสามารถหยิบภาษาอะไรก็ได้มาเขียนนะครับนั้น ตัวนี้ก็จะเป็นข้อสอบ เบื้องต้นที่อาจารย์ แนะนำไว้นะครับ โอเคดังนั้นถ้าเราเรียนแล้วเนี่ยอย่างน้อยคุณก็ต้องทำข้อสอบพวกนี้ได้นะครับ โอเคนะครับอันนี้อาจารย์ แนะนำไว้นะครับ